นี่คือบักมี่นี่ <laughs> มักมี่นี่เขาเจ้าจะตากให้แห้งนะ คิดว่าซิ้นแต่บ่แม่น <laughs> คิดว่าซิ้นแต่ว่าบ่แม่น เอิ้นมักมี่หรือว่าหมากขนุนว่า ภาษาไทยเอิ้นหมากขนุน เฮ็ดตากแห้งเอาไว้กินเนาะ แม่นเนาะ
เอาเหี่ยงไปดอก
เหี่ยงไปดอก เบื่อมอน ย้านมันแห้วเนาะ หรือว่ามันอ่ำ
มันฮ้อน เกือมอนนี่มันเจ็บคอ จะไปตลาด
มื้อจะไปขายตลาดว่ะ โอ้ สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องหมดทุกคนเด้อ มื้อนี้บ่าวเสียงจะพาพี่น้องไปเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศของบ้านนาซางพี่น้อง บ้านนาซางนี่ห่างไกลจากตัวเมืองนี่ประมาณ 2 กิโล 2 กิโลเมตรเนาะ หรือว่า 2 หลักนั่นเองพี่น้อง บ้านนาซางห่างไกลจากตัวเมืองนี่ 2 กิโลพี่น้อง นี่คือ แถวนี้คือสามแยกพี่น้อง สามแยกหัวภูนาซางเนาะ หลายคนที่เคยฮู้จักว่าหัวภูนาซางแต่กี้เนี่ยก็คือนี่แหละเนาะ นี่แหละ ทางนี้ก็ไปทางออกเซอลานท่าเล้า ทางนี้เนาะ ทางนี้ไปนาซาง ลงไปทางนี้ไปทางอันลานน้ำไต้พี่น้องเนาะ แถวนี้เป็นสามแยกเลยพี่น้องเด้อ สามแยกหัวภูนาซางเนาะ ทางนี้ก็ไปบ้านเหล่า แล้วมื้อนี้บ่าวเสียงจะพาพี่น้องไปชมเบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านนาซางพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมเบิ่งบรรยากาศของบ้านนาซางหั้นว่า ระยะนี้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปแนวเลอแลพี่น้องเนาะ แล้วบ่าวเสียงจะพาพี่น้องไปเที่ยวไปชมวิถีชีวิตของเขาเจ้าเลยพี่น้อง ในระยะนี้เนาะ อยู่ที่บ้านนาซางนั่นเองพี่น้อง บ่าวเสียงจะพาพี่น้องไปเที่ยวไปชมได้เลยพี่น้อง ไปนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เขตนี้ก็คือสามแยกหัวภูนาซางเนาะ เขาเจ้ามาตั้งบ้านเฮือนซื่อเมิดพี่น้องเนาะนี่ เกียมจะลงสู่บ้านนาซางเลยเด้อ ไป พี่น้อง จิพาพี่น้องไปเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศของบ้านนาซางเด้อ ไปนำกันเลยพี่น้อง สู่บ้านเนาะ ยังประมาณ 500 เมตรเนี่ยเนาะ ลงฮอดบ้านนาซาง สิพาพี่น้องลงเที่ยว ไปเที่ยวชมเบิ่งในหมู่บ้านเลยเด้อพี่น้อง บ้านนาซางเลยเนาะ ไปเที่ยวนำกันเลยพี่น้อง ไปเที่ยวไปชมเบิ่ง เส้นทางงามเนาะ แต่กี้นี่ โอ้ เส้นทางแถวนี้ ขึ้นภูชัน แล้วก็ทางขี้ฮ้ายเนาะ ยามนี้นี่พัฒนาหลายแล้ว นาซางนี่ ยามนี้นี่มีไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำใช้สะดวก มีน้ำรินนะพี่น้อง มีเส้นทางมางามเนาะ คือเกียมเข้าสู่บ้านนาซางเนาะ ถ้าเบิ่งธรรมชาติแคมทางพี่น้องงามเนาะ ป่าไม้ยังเขียวงามอยู่พี่น้อง ป่าไม้นะ ทางเหนือนี่เป็นภูไม้ ภูทางเหนือนี่ ภูต้าวนาเฮาอยู่นี่ มีต้นแปกเยอะเด้อพี่น้อง อยู่ทางอันภูต้าวนาเฮานี่นะเนาะ ชมเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ โอ้ งาม เขาเจ้า โอ้ มีสวนหญ้าเนาะ สวนหญ้าเลี้ยงสัตว์แคมทาง นี่เกียมฮอดแล้วบ้านนาซางพี่น้อง อยู่ตีนภูนี่เลย อยู่ตีนภู นี่ ทางนั้นก็มีห้วยห้างออกมาเซอเนาะพี่น้อง ห้วยห้าง เขา ห้วยห้างนี่น้ำนี่ไหลออกมาจากทางบ้านนาแซวนะพี่น้อง โอ้ เบิ่งบรรยากาศแคมทางนี่งามพี่น้อง งาม ป่าไม้ยังเขียวสดงดงามอยู่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแคมทาง งามหลายเนาะพี่น้อง บ้านนี้พี่น้องเป็นบ้านชนเผ่าไตแดงพี่น้อง เป็นบ้านชนเผ่าไตแดง แถวนี้เนาะ บ่มีลาวพุทธพี่น้อง ชนเผ่าไตแดงเลย โอ้ ฮอดแล้วเนาะ ฮอดบ้านนาซาง บ้านเฮือนของหมู่บ้านนาซางคือนี่เนาะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศของหมู่บ้านนาซาง โอ้ มีเล้าข้าวเขาเจ้าตั้งอยู่แถวนี้เนาะ นี่คือเล้าข้าว โอ้ คือจิแม่นโฮงเฮียนอยู่บ้านเนี่ย โอ้ สโมสรบ้านพี่น้องเนาะ นี่เป็นสโมสรบ้าน สโมสรบ้านเด้อพี่น้อง นี่เนาะ แยกเข้าทางซ้ายเนาะ นี่ โอ้ บรรยากาศงาม โอ้ มีโฮงเฮียนพี่น้องนี่ <laughs> เขาเจ้าตอนค่ายแลงเนาะ นี่เขาเจ้ามาหลิ้นอยู่แคมทางเนาะ หมู่บ้านนาซาง นี่คือโฮงเฮียนประถมพี่น้อง เป็นโฮงเฮียนประถมบ้านนาซางพี่น้องนะ โฮงเฮียนประถมบ้านนาซางพี่น้อง นี่คือหมู่บ้านนาซางเนาะ ไป สิพาพี่น้องไปเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ในบ้านเลยเนาะพี่น้อง อยู่กวงบ้านเนาะพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เนาะ บ่าวเสียงจะพาพี่น้องเข้าเที่ยวชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่หมู่บ้านนาซาง พี่น้อง ไปเบิ่ง อากาศก็ค่อนค่ำยามแลงแล้วพี่น้องเด้อ อากาศเย็นเนาะพี่น้องแถวนี้นะเนาะ สิพาพี่น้องไปเที่ยวชมเบิ่งเลยพี่น้อง นี่คือเขาเจ้าปั้นเหม็น ปั้นมันต้นหื้อไก่เนาะ หมู่บ้านนาซางนี่ก็มีทางย่างเข้ามาอยู่ในบ้านพี่น้อง เป็นทางซอยเข้ามาเลยเนาะพี่น้อง นี่คืออยู่ในบ้านนาซางนะพี่น้องนี่ บรรยากาศ พี่น้อง ช่วงระยะนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงเนาะ เขาเจ้าก็เคียกลั่วเคียกฟืนพี่น้อง เบิ่งวิถีชีวิตแบบบ้านๆ เฮาเนี่ยพี่น้องเนาะ เอาเขาไปเกลือนั่น เกือไก่ ไก่อยู่กะเด้อ สนามบ่
สนาม
เอบ่ ไก่น่ะ
โอ้ ป้อว่ามี
เลี้ยงบ่ได้ขายเนาะ เลี้ยงแบบเสื้อครอบครัวเนาะ แม่นเลยนี่คือตัวเข็บไปบ่ แก่นบ่กาดเนาะ <laughs> พี่น้อง ยามนี้บ้านนาซางเขาเจ้าพัฒนาหลายเนาะพี่น้อง มีเล้าข้าวเขาเจ้าก็เฮ็ดติดกับเฮือนนี่เลยพี่น้องเนาะ เป็นเขตนี้แหละ พี่น้อง บ้านเฮือนของเขาเจ้าน่ะเป็นเฮือนไม้เนาะ เฮือนไม้ อยู่ทางลุ่มนี่เขาจะกางกี่ตำฮูกนี่เนาะ แล้วก็บ้านนี้มีต้นไม้หลายเนาะ เขาเจ้าปูกเพื่อให้มันฮ่มเย็น แล้วก็กินหมากไม้เนาะ เอาไว้กินหมาก พี่น้อง บ้านนาซางนี่บ่มีหลายครอบครัวแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปลมไปถามเขาเจ้าเบิ่งว่า บ้านนาซางนี่มีจักครอบครัวเนาะพี่น้อง นี่คือบ้านนาซาง โอ้ บรรยากาศที่บ้านนาซางนี่ โอ้ อากาศเย็นดีพี่น้อง อากาศเย็นเย็น หาหน่อไม้เนาะ หน่อไหลว่ะ โอ้ แกงกินแลงคือสิคักเนาะ แกงใส่ปลาแดก มีเห็ดเลยเนาะ ได้เห็ดแล โอ้ คักๆ พี่น้อง น้ำก๊อก ทรย เปิดเซอตลอดเลย บ่ได้เสียเงิน เขาต่อจากห้วยมาพี่น้อง น้ำในสะดวกพี่น้อง สะดวกสบาย ไปหาไก่บ่
เอาเฮียงไปดอก
เฮียงไปดอก โอ้ อยู่แคมเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้อง อยู่ทางเหนือนี่เนาะ ก็คืออยู่ทางเหนือนี่ก็คือป่าหน่อเนาะ บ่ไกลพี่น้อง ไปบึดหนึ่งก็ได้หน่อมา แค่ดี โอ้ เอาเปลั่วมาเนาะพี่น้อง เบิ่งเขาเจ้าเปลั่วมา เบิ่งเขาเจ้าเปลั่วมา เปลั่วแบบเก่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้เนาะ คือกระตีบ เสื้อกระตีบ <laughs> ไปเอาไกลบ่ลั่วน่ะ
อยู่ทางเฮือนนั่น
บ้านแต่เฮาเอิ้นลั่วเนาะ เขาเจ้าเอิ้นลั่วหรือว่าฟืนนั่นเองพี่น้อง เขาเจ้าเปมา เปเสื้อหัวนี่เนาะ เปมา แบบบ้านๆ อันนี้แหละพี่น้อง เขาเจ้าใช้ชีวิตแบบธรรมชาติหลายกว่าพี่น้องเนาะ นี่เขาเจ้าใช้แบบชีวิตแบบธรรมชาติ เป็นต้นว่าเนาะ ปลูกผักเนาะ ก็แคมเฮือนเลยพี่น้องนี่ ติดกับแคมเฮือนเลย หมากเผ็ดบ่ ผักหอม สะระแหน่ต่างๆ พี่น้อง เขาปลูกเขาเจ้าฮับเซอแบบครอบครัว แบบพื้นบ้านเนี่ยเนาะ โอ้ จิพาพี่น้องไปเบิ่งทางเทิงนี่พี่น้อง อันเขาเจ้ามีอันตะมอนเนาะ เลี้ยงตะมอนหลายเนาะ จิพาพี่น้องไปเบิ่งเลยเนาะ ก่อน <laughs> แค่นี้ ไปงามว่าอ้อยเลยเหลี่ยมบ่แม่นเนาะ ไปเกลือมา ไปหาหน่อมา
เอาหมอน
ไปเอาหมอนมาเลี้ยงหมอน ไปเบิ่งอันลอกตะมอนก่อนพี่น้อง อยู่ทางเทิงเฮือน จะขึ้นบ่ เสียงจะขึ้นเบิ่งอยู่เทิงเฮือนเลยพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ งามเลย <laughs> นี่
แค่ดี
แค่ดีเนาะ นี่คือดอกตะมอน เขาเจ้าเลี้ยงไปเอาไม้เนาะ เอาไม้แบบไม้ธรรมชาติเนี่ยพี่น้อง เอามาตำเฮ็ดซิ้นเนาะ เฮ็ดซิ้นอันนี้แหละเนาะ นี่ หรือว่าแนวสาลี เขาเจ้าก็ไว้อยู่เทิงเฮือนนี่แหละพี่น้อง เพิ่นไปหาหน่อมาพี่น้อง มาเบิ่งว่าได้อันเลยแล โอ้ มีเห็ด ได้เห็ดแล ได้เห็ด
ได้เห็ด
ไปเอาหมอนเนาะ โอ้ เห็ด
เก็บมะเขือ
โอ้ คักๆๆ หาอยู่หากินแบบธรรมชาติพี่น้องเนาะ นี่
หากินธรรมชาติ
อยู่บ้านนาซางเขาเจ้าพัฒนาหลายแล้วเนาะ ยามนี้ก็มีโฮงสีข้าวประจำแต่ละเฮือนพี่น้อง <laughs> ประจำแต่ละเฮือนเลยเนาะ โอ้ ทอกเอาไว้เนาะ นี่เนาะ นี่
ทอก
เบื่อหมอน ย้านมันแห้วเนาะ หรือว่ามัน
อ่ำ มันฮ้อน เกือหมอนนี่มันเจ็บท้อง
แล้วก็เอาไว้ตากอยู่ทางนอก
ตากให้เย็นแล้วจึงค่อยเกือ
เนาะ ขอบใจ ขอบใจ ไปเอาหมอนมานี่ก็ โอ้ ไปเอาหมากกะลอก มาเบิ่งดูหมากกะลอกน่ะ เอิ้นหมากกะลอก
หมากลำไย
หมากลำไย หรือว่าลำไยพี่น้อง ไทบ้าน
ลำไย
ไทบ้านนาซางนี่ หรือว่าไทซำเตื้อเขา เขาจะเอาเอิ้นหมากกะลอกเนาะ นี่ หมากกะลอก โอ้ บ่เอานะ
กะบ่อะไร
เขาเจ้าอยากหื้อเนาะ มาชิมก่อนคันซั่น ชิมหมากหนึ่งเลยจ้า <laughs> ทางนี้ยังแม้นอยู่เนาะนี่ ยังกำลังแม้น หมากกะลอกเขาเอิ้นเนาะ เขาเจ้าเอิ้นหมากกะลอก อันนี้เนาะ เขาปลูกแบบบ้านพี่น้อง แบบพื้นบ้านนี่แหละ ปลูกตามธรรมชาติ บ่ได้เอาเป็นสินค้าเนาะ ปลูกไว้กินซื่อๆ เนาะ หวานดีพี่น้อง หมากกะลอก
เฮ้ย
ทางนี้เนาะ คือหมู่บ้านนาซางนะ บ้านนาซางนี่ยังจักเฮือนเนาะ ยัง 40 ปลายครอบครัว โอ้ เอาเหือแน่ มา ขอบเจอเอเนอ อันนี้เขาเจ้าเหือบ่าวเสียงเด้อพี่น้อง ขอบใจเนาะ โอ้ อันเครื่องแลงเนาะ มะเขือนี่
จะไปตลาด
มื้อจะไปขายตลาดว่ะ โอ้ เขาเจ้าจะเอาเมือขายอยู่ตลาดเด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นถุงเนาะ ถุงหนึ่ง 5,000 5,000
ยำลำไยแด้
โอ้ หมากลำไยก็ไปขายเนาะ มันเรียกว่าหมากกะลอกพี่น้อง เขาเจ้าจะเอาไปขาย พี่น้อง เฮือนเขาเจ้านี่เป็นเฮือนไม้เนาะ เฮือนไม้หรือว่าเฮือนฮ้าน เฮือนฮ้านตั้งเตียงพี่น้อง เฮือนฮ้านตั้งเตียง ส่วนหลายอาจจะเป็นเฮือนฮ้านแนวนี้หมดนะพี่น้อง ไปกะลือมา ไปกะลือ ไปนา แม่นเลยนั่นน่ะ
มันหมูมันเปอะเหอะ
มีต้องเนาะ อาหารบ้านๆ เฮาพี่น้อง
ไปเด้อวะ
ไปอินเนาะ เลาะอิน
อินด้ามเมื่ออยู่กาหูปูน
เมืออยู่แล้ว
เมือหลายเดือน
อ๋อ เฮือนอีเด้วะ
ยังเมียเฒ่าอยู่
อ๋อ นั่นคือบ้านนาซางพี่น้อง ก็มีป้าย ป้ายของบ้านเนาะ ป้ายของบ้านนี่หลายเนาะพี่น้อง มีหลายป้ายเลยเนาะ นี่ บ้านนาซาง บ้านนาซาง เมืองชำใต้ แขวง Houaphanh พี่น้อง เป็นชนเผ่าไตแดงพี่น้องเด้อ บ้านนี้ บ้านนาซางมีต้นไม้หลายพี่น้อง เขียวงามพี่น้อง ปกคลุมด้วยต้นไม้ โอ้ แบกไม้ แบกไม้ เอาไปเลยไม้นะพ่อ แค่ดี ไอ้กี้ตำฮูกเนาะ ไปเอ็ดกี้ตำฮูก <laughs> อันนี้ไปเกือหมูว่ะ ไปเกือหมูเนาะ
เกือหมู
เอ๊ะ บ่หมูน่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวอยู่ใกล้บ่ หน่อยหนึ่งจะไปเบิ่งหมูนำ <laughs>
มันกระ
ตีบเนาะ ไตแดงเฮาจะมักเสื้อกระตีบพี่น้อง <laughs> กระตีบแบบนี้แหละพี่น้อง เขาเจ้าจะมักเสื้อกระตีบ ไปเกือหมู จังได๋จังไปเบิ่ง เบิ่งบรรยากาศ ผู้สาวกินเฝอเนาะ เขาเจ้ากินเฝอ แซ่บหลาย อย่าลืม อย่าสมัครเน้อ เห็นบ่าวเสียงสมัคร โอ้ สาลีงามแท้ เบิ่งดูสาลีน่ะ เฮ็ดไฮ่ไกลบ่
โอ้ ไกลบ่ ปอปูน
โอ้ ไกลเนาะ เฮ็ดเอบ่
กบเอปันเลย
กบเอปันเลย โอ้ เนาะ มานึ่งไปขายบ่ มื้ออื่นไปตลาดแหละเนาะ เขาเจ้ามันพี่น้องเนาะ เขตนี้เขาเจ้าปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์เนาะพี่น้อง เขาเจ้าได้แล้วก็ไปตลาด เมือขายอยู่ตัวเมืองพี่น้อง นี่คือฟืนเนาะพี่น้อง ฟืนเขาเจ้าจะมาไว้แบบนี้เนาะ ไว้ตามแคมทาง โอ้ มีนกฮ้องเนาะพี่น้อง มีเสียงนกฮ้อง โอ้ มีเสียงนกฮ้องเนาะ แก้วเอ้ย แก้ว ฮูปากเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงแต่นกกับฮูปาก ทางนี้ยังมีเฮือนอยู่ทางเทิงพี่น้อง เขาจะตั้งเฮือนเรียนขึ้นทางเทิงนี่เนาะ ยังมีสามสี่หลัง โอ้ พี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงหมูนะ เฮ็ดคอกงามพี่น้อง ไปเบิ่งลองเบิ่งเนาะ มีกี่โต
มีโตเดียวเนาะ
โอ้ เนาะ มีโตหนึ่ง วิถีชีวิตแบบบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงหมูเนาะ โอ้ งามแท้นะหมู ทางนั้นเด้แม่นของเฮาอะ
แม่น
ทางนั้นก็ของอื่นเนาะ
ไอ้นั่นก็มีสอง
อ๋อ โอ้ คัก เลี้ยงหมูก็แบบบ้านๆ พี่น้อง เนี่ย พี่น้อง นี่คือลกไก่เนาะพี่น้อง ลกไก่คอกหมูเขาเจ้ามาไว้อยู่เขตนอกนี่เนาะ แคมบ้านนะ นี่ก็คือลกไก่นี่ คอกหมูเขาเจ้าก็ไว้ในนี่แหละพี่น้อง บ้านนาซางนี่มีห้วยน้ำไหลออกมาอยู่ทางตีนบ้านพี่น้อง นั่นก็คือน้ำทางนี้เนาะ มีแม่น้ำ เอิ้นห้วยน้ำมันเลยอ๋อนี่นะ ห้วยน้ำป้านะพี่น้อง จิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ บางเทื่อนี่อาจจะมีคนที่เคยได้เห็น หรือว่าได้อาบ ได้ใช้น้ำแต่กี้นี่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งห้วยน้ำเลย นี่คือห้วยน้ำ ห้วยน้ำป้าเนาะ ที่ไหลออกมาเสิบ้านนาซาง มีฝายเลยเนาะ โอ้ เบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้ แม่เฒ่าเกือไก่เนาะ นี่ เกือไก่ หันดี หันดี โอ้ ไก่เอแต่เนาะ <laughs> อยู่แคมน้ำเนาะ เขาเจ้าเลี้ยงเอาไว้แคมน้ำ นี่คือห้วยน้ำป้า โอ้ อยู่นี่เขาอัดเป็นเหมืองหรือว่าฝายพี่น้อง อัดไปเอาน้ำไปเสินาเนาะ เอาน้ำไปเสินา อันนี้คือท่าน้ำ ท่าน้ำท่าอาบเนาะพี่น้อง ของหมู่บ้านนาซาง โอ้ สวยผักแบนพี่น้อง ไปเบิ่งสวยผักแบน เก็บผักแบนเนาะ โอ้ น้ำนี่ใสดีพี่น้อง โอ้ พี่น้อง น้ำนี่เซอดีสุดเลยพี่น้อง น้ำนี่เซอดี คือจิเย็นเนาะ ว้า ได้ผักแบนเอแต๊ แค่ดี แค่ดี นั่นคือผักแบนเนาะ โอ้ เบิ่งธรรมชาติคักพี่น้อง บ่อยากมี บ่อยากเฮโป้งบ่เลยว่ะ เจ้าล้างผักแบนนี่เนาะ สมัยก่อนถ้ายามบ่มีไฟฟ้านี่ เขาเจ้าเซออันไฟฟ้าน้ำหยอดอยู่ทางห้วยนี่แหละพี่น้อง เขาเซอไฟฟ้าน้ำหยอด แต่ละเฮือนมีไฟฟ้าน้ำหยอดทุกเฮือนเลยเนาะ อยู่ใกล้บ่ไก่น่ะ เขาเจ้าเลี้ยงไก่ไว้อยู่นาพี่น้อง เขาเจ้าเลี้ยงไก่ไว้อยู่นานั่น ฮอดยามค่ายแลงเขาเจ้าก็ไปเกือพี่น้อง เกือไก่เนาะ อากาศก็เย็นดีแถวนี้พี่น้อง มีห้วยน้ำ ท้องฟ้าแจ้งดี มื้อนี้ท้องฟ้าแจ้งดีเนาะ อากาศก็ค่ำๆ แล้วพี่น้อง เคียกฟืน ตอนค่ายแลงก็เคียกลั่วเนาะ เอิ้นแต่บ้านเฮาเอิ้นเคียกลั่ว ได้กามดีพี่น้องเนาะ <laughs> ได้กามดี กินเนาะ โอ้ อันนี้คือเครื่องซอกอยู่หากินพี่น้อง นั่นก็คือแหที่นี่ เขาเจ้าสานเองพี่น้อง เขาเจ้าสานเอง เป้หมากเลยเหรอ หมากลำไย หรือว่าหมากกลอก เป็ดเอบ่ เป็ดเอบ่
อุดหนุนเหรอ
เพิ่นว่าเอาไปขายเนาะ ขายอยู่ซำเตอบ่
ตลาดซำเตอ
โอ้ ทางนี้ตำฮูกแก๊กๆ อยู่พี่น้อง มาเบิ่งตำฮูกเนาะ เสียงจะมาเบิ่งพี่น้องตำฮูก โอ้ ตำฮูกสิ้นบ่ ตำฮูกสิ้นไหมบ่ สิ้นฝ้ายแล้วเนาะ ไว้ไปตอนหญ้าเพิ่นว่าเนาะ ตำฮูก <laughs> มื้อหนึ่งได้กี่ฟืน
ได้สองตีน
มื้อหนึ่งได้สองตีน โอ้ ไวเนาะ ไว มีผู้สาวงามเนาะ ตำฮูกอยู่ที่บ้านนาซางเนี่ย เพิ่นว่า
นอนสุดนอน
ถามเพิ่นว่าตำเอาไว้ไปตอนหญ้า เพิ่นว่าเนาะ <laughs> ตำสิ้นไปตอนหญ้าเด้อ ขายค่ำขายแลงก็ไปเกือหมูเนาะ <laughs> เกือหมูแลเกือไก่ได้เนาะ
อีแม่เด้ เซาแข็งแฮงบ่
แข็งแฮงดี แข็งแฮงดี กี่โตหมูน่ะ
สอง
โอ้ สองโตเนาะ นี่แม่นตะมอนเนาะ นี่นะ ตะมอน
มอน ปุดออกไหม
เลี้ยงมอนพี่น้อง เลี้ยงมอน เป็นดอกแล้วบ่ ตะมอน ภาษาไตแดง สิได้ภาษาไตแดงหมดเนาะ อยู่บ้านนี้เนาะ ไตแดง 100% เลยพี่น้อง โอ้ งาม เอาเบอร์ไม้มาให้มันจับเนาะ เอาเบอร์ไม้มา โอ้ คักๆๆ เนาะ
ขายได้แท่งบ่ ขายได้แท่ง
ได้แล้ว แท่งเดียวก็ได้เนาะ
มานะ มาเอานำไอ้นายเด้อ
เสื้อชีวิตแบบบ้านๆ พี่น้องเนาะ ก็คือนี่แหละเนาะ พี่น้องอันอยู่ที่บ้านนาซางเขาเจ้าแม่นชนเผ่าไตแดงยังเสื้อร้องนี่ใบกอกยามบุญ <laughs> ยามบุญข้าวต้มเนาะ <laughs> บุญข้าวต้มไปซื้ออันนี้แหละ กอกลองจนเหียนหมดเลยพี่น้อง นี่นะ เขาตำเนาะ เอาไม้ตำ โอ้ ม่วนเนาะ ฮะ บ่ไปนะ เขาเจ้าเอาไม้ตำหรือว่าเอาสากพี่น้อง จนเหียนหมดเลย ฮอดยามบุญจังจีเอ็ดเนาะพี่น้อง จังจีตำ แต่ว่าคันตำยามนี้เด้ เขาจิลากันเลยเนาะพี่น้อง มีผู้สาว ผู้บ่าว ผู้เฒ่ามาตำอันนี้แหละเนาะ ลังแฮงนะพี่น้อง ที่นี่มีน้ำก๊อกเลยพี่น้อง โอ้ น้ำก๊อกปล่อยเซอสบาย บ่เสียเงินเลยเนาะ น้ำก๊อกนี่ <laughs> ปล่อยถิ่มเลยก็ได้น้ำนะพี่น้อง เขาเพิ่นว่า คักเนาะ นี่คือบักมี่นี่ <laughs> บักมี่นี่เขาเจ้าจะตากให้แห้งนะ คิดว่าซี้นแต่บ่แม่น <laughs> คิดว่าซี้นแต่ว่าบ่แม่น เอิ้นบักมี่หรือว่าหมากขนุนว่า ภาษาไทยเอิ้นหมากขนุน เฮ็ดตากแห้งเอาไว้กินเนาะ แม่นเนาะ <laughs> ทางนั้นมันต้นเนาะ มันต้นเอาไว้เกือไก่บ่ เออ ไปเกือไก่ <laughs> คิดว่าซี้นแต่บ่แม่น <laughs> เออ นี่ก็ไปเกือหมูมาบ่ เกือหมูเนาะ ค่ายแลงแล้วก็ไปเกือหมูพี่น้อง อยู่แบบธรรมชาติพี่น้องเนาะ แบบบ้านๆ นี่แหละพี่น้อง ที่นี่คือบรรยากาศค่ายแลงของบ้านนาซางพี่น้อง บรรยากาศสวยงามพี่น้อง สวยงามหรือว่างามเนาะ ที่นี่ บ้านเฮือนของเขาเจ้านี่มีต้นไม้เนาะ ต้นไม้หลายพี่น้อง ห้วยน้ำอาจจะไหลออกมาทางนี้เนาะ ไหลออกมาทางนี้ ห้วยน้ำเนาะ เป็นห้วยน้ำป้าพี่น้อง เพิ่นว่า โอ้ย ห้วยน้ำป้า ไหลออกมาเซอบ้านนาซางนี่ มีทางรถผ่านบ้านนาซางนี่ จะเป็นเส้นทางงามพี่น้อง ออกสู่ชายแดนเวียดนาม คือไปทางนี้ ไปสู่ลานน้ำไตเนาะพี่น้อง ไปสู่ลานน้ำไต บ้านนี้เขาเจ้าส่วนใหญ่อาจจะเลี้ยงสัตว์พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดนา เรื่องไฮ่นี่เขาเจ้าบ่เฮ็ดแล้วพี่น้อง เขาเจ้าบ่เฮ็ดไฮ่แล้ว เลี้ยงสัตว์แล้วก็เฮ็ดนาพี่น้อง อากาศยามแลงพี่น้องเนาะ